ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่น่าสนใจเหลือเกินครับ น่าสนใจทุกข้อครับ <laughs> เอาล่ะครับ เดี๋ยวมาดูว่าพอไอ้ตัวนี้อยู่ในลักษณะที่เป็นสมดุลนะครับ โจทย์ก็ให้หาว่าไอ้แรงเนื่องจากไอ้จุดที่มันเป็น contact กันเนี่ย A B C มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยไม่ต้องคิดนะครับ ส่วนหนาของเขาส่วนหนาของท่อนะครับ เอาละครับไปงัดงัดงัดกันสักเล็กน้อยนะครับ ทุกท่านครับเขียน free body diagram ก่อนนะครับ ทุกท่านก็จะรู้ว่าถ้าตัวนี้เป็นจุดสัมผัสนะครับอย่าลืมนะครับว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้ครับ contact สัมผัส ผิวสัมผัส มันจะมี reaction force ในลักษณะที่ตั้งฉากกันบริเวณที่สัมผัส NB มีจุดสัมผัส NB ส่วนตัวที่จุด C ก็มี NC ส่วนคุณหนูจุด A อย่าลืมนะครับว่ามันต้องตั้งฉากกันนะครับ ตั้งฉากกันกับจุดที่สัมผัส O N A N A N A ครับ N A แล้วมุมที่กระทำสำหรับ N A ตัวนี้จากนี่ถึงนี่เห็นนะ จากนี่นี่ 30 องศา แสดงว่าไอตัว NA ก็ทำกับแนวระดับ 30 องศา เช่นเดียวกัน โอ้ เสร็จแล้วครับ Free Body Diagram อย่าลืมลบไอตัวกำแพงตัวนี้ออกนะครับ เวลาเขียน Free Body Diagram นะครับ ลบกำแพงตัวนี้ออก ผมขออนุญาตเขียนอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ จะได้ง่ายๆ รวดเร็วรวดเร็วนะครับ จะได้มีแนวโจทย์เยอะๆหน่อย ทุกท่านครับ ผมก็เลยมาต่อครับว่า sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 เหตุผลที่ผมเลือก sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ 0 ก่อน เพราะไอ้แรงที่ดูเหมือนจะเป็นแนวราบได้มีแค่ 2 แรง คือแรงเนื่องจากตัว NA กับแรงเนื่องจาก 300 ส่วนคุณหนู NB กับคุณหนู NC นั้นต่างอยู่ในแนว vertical หรือแนวแกน y ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าไม่สมควรเท่าไหร่นัก ที่จะใช้สมการ sigma f sub y นะครับ ก็เลยเลือกใช้ sigma f sub x ก่อน มีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับ ก็เวลาเราทำจริงๆเราก็ไม่ได้มองมากนะฮะ เขียนไปครับ ติดก็แก้ย้ายสมการใหม่นะครับ ก็จะมีแค่ไอตัวที่ไปเป็นด้านบวกก็เป็น NA cos 30 องศาครับ NA cos 30 องศา แตกแรงลงมานะครับ เป็น NA นะครับ NA cos 30 องศาครับ แต่ขึ้นไปด้านบนนะครับ เป็น NA sin 30 องศาครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ 300 ครับ 300 sin 30 องศาลงมาข้างล่างเป็น 300 cos 30 องศา โอเคละนะครับ โอเค ได้ออกมาแล้วครับ ได้ออกมาแล้ว ได้ออกมาแล้วก็กลายเป็นลบครับ 300 sin 30 องศา เนื่องจากสมดุลครับ เลยมีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นคุณหนู NA ออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับ 173.21 นิวตันนะครับ ได้ออกมาแล้วครับ NA ทุกท่านครับ ต่อมาทำยังไงดีครับ ต่อมาบางคนว่าก็ใช้ซิกมา F sub y แต่อย่าลืมนะครับทุกท่านถ้าใช้ซิกมา F sub y นั้นทุกท่านก็จะติดอยู่ 2 ตัวแปร เพราะไอตัว NB กับตัว NC นั้นอยู่ในลักษณะแกนแนวดิ่ง ผมก็เลยเสนออย่างนี้ครับ เสนอใช้นะครับซิกมาโมเมนต์นะครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากันกับ 0 เพื่อหาจุด C ไปซิกมาโมเมนต์ครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากันกับ 0 เพื่อใช้ในการหา NC ทุกท่านครับเลยไปกันต่อครับว่าไอ้ตัวไหนบ้างครับที่ก่อให้เกิดโมเมนต์รอบจุด B ก็มี 1 ครับ ตัวนี้ครับมี NC ครับ และก็มี NB และก็มี NA sin 30 กับ NA cos 30 ไปตัวแรกครับคือ 300 ครับ 300 cos 30 องศาทำให้เกิดการหมุนตามเข็มนาฬิกาอย่าลืมใส่ลบ ระยะห่างจากเขาถึง B นั้นนะครับ 0.5 0.5 สิริรวมออกมามีค่าเท่ากันกับ 1 อีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งคือตัว Na cos กับ Na sin Na sin ห่างจากจุด B คือ 0.15 Na cos ห่างจากจุด B คือ 0.26 ทั้งสองตัวนี้ก่อให้เกิดการหมุนในลักษณะตามเข็มนาฬิการอบจุด B ผมเลยเขียนออกมาเป็นลบครับ ขออนุญาตเป็นคอสก่อน Na คือ 173.21 นะครับ คอส 30 องศา ระยะห่างคือ 0.26 เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีตัว Na sin คือลบอีก 173.21 sin 30 องศา ระยะห่างคือ 0.15 เท่านั้นยังไม่พอครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมี NC ก็ลบด้วย NC คูณระยะห่างถึงจุด B คือ 0.5 มีค่าเท่ากันกับ 0 นะครับ 0.5 มีค่าเท่ากันกับ 0 เลยได้ออกมาเป็นครับว่าไอตัว NC มีค่าเท่ากันกับนะครับ 1415.63 นิวตัน 415.63 นิวตัน เอาล่ะครับ เอาล่ะ เอาล่ะ เท่านั้นยังไม่พออีก เท่านั้นยังไม่พออีก คนไหนจะใช้ซิกมา F sub y ก็ได้นะครับ หมดแล้วนะครับ เพราะเราได้ NC ออกมาแล้ว แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขออนุญาตใช้ไอตัวซิกมาโมเมนต์รอบจุด C มีค่าเท่ากับ 0 สักหน่อยหนึ่งนะครับซิกมาโมเมนต์รอบจุด C มีค่าเท่ากับ 0 เอาล่ะครับ เลยไปกันต่อครับ ก็มีอยู่ที่ 300 นะครับ 300 เดี๋ยวนะ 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 ไอ้300 ตัวนี้มีค่าเป็นบวกนะครับ มีค่าเป็นบวกนะครับ ผมพูดผิดไปเนาะนะครับ ก็ขออภัยทีนะครับ ไอ้ตัวนี้ออกมาก็เป็น 300 ครับ 300 cos 30 องศา ระยะห่างจากจุด C มีค่าเท่ากับ 0.5 นะครับ 0.5 ก็มีทิศและลักษณะที่เป็นนะครับทวนเข็มนาฬิกา เอ๊ะแต่ว่าโมเมนต์รอบจุด B เนี่ยผมพูดผิดแน่เลย ขออภัยนะครับทุกท่านครับ และก็ไปลบกับครับ 173.21 ครับ คูณอีกกับ cos 30 องศาระยะห่างจากจุดนี้ก็คือ 0.26 แล้วก็ไปลบกับ 173.21 ไซน์ 30 องศาครับ ระยะห่าง line of action นะครับ จากเขาเนี่ย NA sin 30 ถึงจุด C ก็คือ 0.5 บวก 0.15 C รวมเป็น 0.65 นะครับ 0.65 นะครับ ลบอีกนะครับ ลบอีกตัวหนึ่งก็คือลบ NB นะครับ ลบ NB 0.5 มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นคุณหนู NB ครับเลยมีค่าเท่ากันกับนะครับ NB เลยมีค่าเท่ากับ 62 นะครับ 69.22 69.22 นิวตันครับ สบายสบายครับ สบายสบายอาจจะพูดผิดไปช่วงนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยอ๋อขออภัยนะครับ อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งว่ากันเลยนะครับ ผมก็ขออภัยนะครับ ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับข้อนี้ก็มีปัญหาอะไรครับ ก็เอามาทบทวนไอ้ตัวที่เป็น contact นะครับที่เจอกันระหว่างพื้นเนี่ยมันมีนะครับ reaction เนื่องจากพื้นกระทำกับวัตถุในลักษณะตั้งฉาก ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ อย่าลืมแล้วกัน คนไหนจะใช้ซิกมาโมเมนต์รอบจุด B เสร็จแล้วก็ใช้ซิกมา F sub y ก็ได้นะครับ ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าทุกท่านอยากใช้แบบไหน ผมขอนำเสนอเป็นแบบนี้นะครับ เป็นทางเลือกก็แล้วกันนะครับผม และไปเจอกันข้อที่ 23 ครับ สวัสดีครับ